พัฒนาสร้างสรรค์อย่างต่อเนื่องเพื่ออนาคตเพื่อโลกเพื่อเรา กลุ่มน้ำตาลไทยรุ่งเรืองก็เป็นผู้ผลิตน้ำตาลรายใหญ่รายหนึ่งในประเทศไทยอยู่คู่ครัวคู่บ้านคนไทยมา 78 ปีแล้วอะค่ะ ตอนนี้ Product ของเราที่มีอยู่ในท้องตลาดก็จะเป็นแบรนด์ TRR ที่ผลิตให้อุตสาหกรรมชั้นนำในประเทศ แล้วก็ส่งออกไปต่างประเทศ เรามีสินค้าหลากหลายที่มีคุณภาพตอบโจทย์ผู้บริโภคในคนที่รักสุขภาพ ก็จะเป็นน้ำตาลทางเลือกที่เป็นศูนย์แคลอรี่ จะมี biomass เอามาเป็นพลังงาน renewable energy แล้วก็มีสารปรับปรุงดิน มีสูตรเฉพาะที่จะให้ช่วยปรับปรุงดินของเกษตรกรโดยลดการใช้สารเคมี มีโมลาสที่เอามาใช้ในอุตสาหกรรมการทำอาหารอื่นๆ หรือว่าอุตสาหกรรมอาหารสัตว์หรือแอลกอฮอล์ผู้บริหารของเรามีความมุ่งมั่นทางด้านความยั่งยืน มีวิสัยทัศน์อย่างจริงจัง มีการตั้งหน่วยงานพัฒนาความยั่งยืนขึ้นมาเป็นกลยุทธ์ขององค์กรเลย เรามองเห็นทางด้าน supply chain ของเราว่าเราจะต้องดูแล supply chain ของเราทั้งขบวนการให้ยั่งยืนยังไง เกษตรกรคือหัวใจสำคัญของเราที่เราต้องดูแล แล้วก็ทำให้เกษตรกรกับชุมชนนั้นยั่งยืนเติบโตไปทางด้านเศรษฐกิจไปด้วยกัน เราเน้นความสำคัญของเกษตรฟื้นฟูก็คือ regenerative agriculture ดูแลตั้งแต่การปรับสภาพดิน เราจะลดการใช้สารเคมี แล้วก็ทำให้ดินอุดมสมบูรณ์ที่สุด เพราะฉะนั้นถ้าเราลดการใช้ปุ๋ยเคมีได้ครึ่งหนึ่งเป็นวัตถุอินทรีย์ได้ครึ่งหนึ่งเป็นสารปรับปรุงดินที่เราทำขึ้นมา เราก็จะสามารถช่วยโลกร้อนได้ในก้อนใหญ่ เรามองถึงบรรจุภัณฑ์ที่จะต้องตอบโจทย์ เราเปลี่ยนเป็นรีไซเคิลเกือบ 100% แล้ว ก็คือกระสอบน้ำตาลทุกอัน หรือว่าถุงน้ำตาลเราจะเป็นรีไซเคิลเกือบหมด สิ่งที่เราเห็นตอนนี้และเราทำแล้วก็คือเราใช้ renewable energy เข้ามาใช้ ก็คือใช้พลังงานแสงอาทิตย์ ใช้ biomass เป็นพลังงานหมุนเวียนของในโรงงานเรา การลดคาร์บอนของทั้งกระบวนการ supply chain ของเราก็น่าจะตอบโจทย์ที่จะลดได้ในปี 2030 ให้เป็น carbon neutral เกษตรกรก็เป็นครอบครัวหนึ่งของเรา เราก็มีการไปดูแลเพื่อให้เขามีอาชีพที่ยั่งยืน เราจะมีทีมพัฒนาอ้อยให้ความรู้ตั้งแต่การเตรียมดินการปลูกพันธุ์อ้อย หรือว่าการให้น้ำการให้ปุ๋ยที่เหมาะสม จนกระทั่งให้เขามีรายได้ สร้างอ้อยขึ้นมาให้เราแล้วเราก็รับซื้อทุกตันอ้อย เพื่อให้เขามีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น การที่บริษัทจะยั่งยืนได้ บริษัทจะต้องรับผิดชอบต่อสังคม แล้วก็สิ่งแวดล้อม ซึ่งมันเป็นสิ่งที่สำคัญ เราจะมีmotto ของเราเป็น TRR plus plus อันสุดท้ายเนี่ยก็คือเป็น sustainability ที่ทุกคนจะต้องมีอยู่ในใจ ขอขอบคุณ TSCN มากนะคะ ที่ให้รางวัลอันทรงเกียรตินี้แก่เรา ซึ่งเราก็มีความภูมิใจแล้วก็เป็นเกียรติมาก ที่ทำให้เห็นว่าองค์กรเราเป็นหนึ่งในการตอบโจทย์ของสังคมที่จะช่วยเรื่องความยั่งยืน แล้วก็สิ่งแวดล้อม แล้วก็ climate change ได้การร่วมมือกับ TSCN เราก็เห็นว่ามี network ที่มีการพัฒนาทางด้านความยั่งยืนและให้ความรู้ได้ เพราะว่าจะได้มีเครือข่ายที่จะให้ความรู้แล้วก็ พัฒนาทางด้านความยั่งยืนไปด้วยกัน ซึ่งจะได้บรรลุเป้าหมาย Net Zero 2050 ของประเทศชาติไปด้วยกัน เพื่อจะช่วยโลกใบนี้ให้น่าอยู่ยิ่งขึ้นค่ะ